สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ Pot Walk Alone กับช่องช่องนี้เลย Pot Walk Alone นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ฝากไปกดกันเยอะๆนะฮะ ฝากด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้า ท่านใดนะครับ เห็นโฆษณามันขึ้นระหว่างดูคลิปนะครับ ก็อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ปล่อยปล่อยผ่านมันไปนะ support ตรงนี้ให้กันด้วยนะครับ ฝากอย่าไปกดข้ามนะครับ support กันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ข่าวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ ก็ liverpool นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็เตรียมที่จะต่อสัญญากับทางคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับแบ็กดาวรุ่งนะฮะออกไปอีกนะครับ ก็ ในเนื้อข่าวเขาบอกมานะครับว่าหนึ่งในลำดับความสำคัญอันดับแรกของทางริชาร์ดฮิลส์นะครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทางสโมสรลิเวอร์พูลก็คือการจับผู้เล่นคนสำคัญสำหรับ ทีมในอนาคตข้างหน้านะครับ จับขยายสัญญาให้ครบทุกๆคนเลยนะฮะและตอนนี้เนี่ยได้มีการติดต่อไปยังเอเย่นส่วนตัวของแต่ละคนแล้วนะฮะของนักเตะแต่ละคนเพื่อทำการแนะนำตัวของเขาอย่างเป็นทางการ และหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกคาดว่าจะได้รับการขยายสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนั่นก็คือคอนเนอร์ แบรดลีย์นั่นเอง ที่มีผลงานโดดเด่นอย่างมากนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาและเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อต กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับก็ถือว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าที่ที่ต้องต่อเนี่ยหนึ่ง เจ้าหนูคนนี้มีความสามารถ ดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกแหละว่าเก่งอ่ะเนาะทดแทนเทนได้นะครับแต่โอเคในเรื่องเกมรุกอาจจะดู drop drop ลงไป แต่แต่เอาโดยรวมผมว่าได้เลยนะครับสำหรับคอนเนอร์ แบรดลีย์ นะครับเป็นอนาคต <coughs> ของทางลิเวอร์พูลได้แน่นอนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีรายงานออกมาเปิดเผยอีกนะครับว่าอาร์เนอร์ สล็อตน่ะนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ย มีแผนที่จะเตรียมผลักดันคอนเนอร์ แบรดลีย์นะครับให้ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่เป็นแบ็คขวา อย่างเต็มตัวในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยนะครับและจะมีการ ลองทำแบบนั้นในช่วงปรีซีซั่นที่กำลังจะมาถึงในซัมเมอร์นี้เลย สาเหตุที่สำคัญนะครับ เพราะว่าสล็อตเนี่ยต้องการให้แบ็กวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เนี่ยทำหน้าที่แบ็กขวาอย่างเต็มที่นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะผลักดันให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างเต็มตัวสำหรับระบบทีมของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยสล็อตและทีมงานของเขานะครับได้ทำการศึกษาเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีแล้วและเขาเนี่ยจะลองมันในทันที ในการออกทัวร์ปรีซีซั่นของทีมลิเวอร์พูลที่กำลังจะมาถึงในซัมเมอร์นี้นี่ก็ ดูแล้วอนาคตอันสดใสของคอนเนอร์แบรดลีย์มีแน่นอนนะครับซึ่งถ้า เป็นอย่างที่ข่าววิเคราะห์ไว้จริงๆนะครับถ้าเอาเทรนต์ ขึ้นไปเล่นแบ็คขวา อ่ะขออภัยถ้าเอาเทรนต์ขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์นะครับแน่นอนครับ คอนเนอร์แบรดลีย์เล่นแบ็คขวาคราวนี้เราจะไม่มีแบ็คขวาสำรองนะครับเอ่อ ก็ต้องมารอดูนะว่า จะซื้อเพิ่มหรือเปล่าหรือ ก็สลับสลับกันไปอารมณ์เหมือนว่าอ่ะถ้าสมมุตินะสมมุติว่าเล่นๆอยู่แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์เจ็บ ใช่ไหมครับ ก็เอาเทรนต์มาเล่นแบ็คขวาก่อน อะไรประมาณนี้ก็ได้ นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาร์เน่สล็อตน่าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมิดฟิลด์กลางคู่กลางอ่ะสองคนนะครับเล่นเกมรับสองคนอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะดูแน่นขึ้นนะมันอาจจะไม่อ่ามันจะไม่หลวมมากนะครับก็ยังไงก็ รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายเขาจะดันเทรนต์ขึ้นไปเล่นหรือเปล่าซึ่งถ้าดันเทรนต์ขึ้นไป แน่นอนครับคอนเนอร์แบรดลีย์มีอนาคตอันสดใสรออยู่ข้างหน้าแน่นอนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหนูคนนี้เนี่ยจะระเบิดฟอร์มให้เหมือนรุ่นพี่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้หรือเปล่านะครับเอาใจช่วยครับสำหรับคอนเนอร์แบรดลีย์นะเออฟอร์มกำลังดีนะครับยังไงก็จับลงเล่นบ่อยๆนะจะได้ ไม่ขาดหายไปนะครับจะได้มีความมั่นใจเนาะก็เหมือนกับทางเมื่อวันเมื่อเมื่ออ่ะเมื่อวันก่อนนะครับที่ผมทำคลิปนะครับอารมณ์เหมือนที่คาบิวินเคเลเฮอร์พูดเลยว่าเขาต้องการลงเล่นบ่อยๆก็เหมือนกันนะครับเหมือนคอนเนอร์แบรดลีย์เลยนะครับถ้ามีเกมให้เล่นบ่อยๆความมั่นใจทุกอย่างอะไรมันได้หมดนะครับมันกลับมาหมดแหละนะครับมันก็ทำให้นักเตะนะมีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะมีประสบการณ์มากขึ้นนะก็อย่างที่บอกครับไปรอดูว่า ช่วงปรีซีซั่น อาร์เนอร์สล็อตจะเอายังไงนะครับจะเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่ผมว่าไหมแล้วก็จะดันเทรนด์ขึ้นไปเล่น กลางหรือเปล่านะแต่ว่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับช่วงปรีซีซั่นเนี่ยเทรนต์เนี่ยอาจจะมาได้ช่วงปลายๆแล้วเพราะว่าเขาติดทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่ง ทีมชาติอังกฤษเนี่ยต้องไปเล่นฟุตบอลยูโร นะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ประเทศเยอรมันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทีมชาติอังกฤษจะเข้าไปสู่รอบไหนนะครับถ้าไปสู่รอบชิงเนี่ยโอ้โหกว่าจะกลับมานานเลยครับแต่ถ้าตกรอบแรกๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใกล้กลับมาเร็วนิดหนึ่งนะฮะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับเอาข่าวต่อไปเลยครับ ช่วงนี้ต้องบอกงี้ครับว่า ข่าวเรื่องการซื้อขายหรือว่าการ นักเตะที่เราโดนจับ จ้องถูกจับถูกทีมอื่นจับตามองมันเป็นเรื่องปกติอันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับบางท่านที่แบบ โอ้ยข่าวจริงหรือเปล่าข่าวนู่นซึ่งมันเขียนกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้เสมอนะครับไปวิเคราะห์กันเอานะครับว่ามันจริงเท็จขนาดไหนข่าวมันก็คือข่าวนะครับผมไม่สามารถหรือคนอื่นก็ไม่มีใครสามารถการันตีได้ครับอ่ะนะฮะอ้าวโอเคไม่อยากจะยืดยาวมากมาต่อกันเลยครับก็ล่าสุดนะครับไซมอนโจนนะครับ นักข่าวจากทางเมลสปอร์ตเขาออกมารายงานนะครับว่าทางหลุยส์ดิอาซและก็โจโกเมสเนี่ยเป็นสองผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ กลายเป็นว่าสองคนนี้นะครับเป็นผู้เล่นที่ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับกำลังให้ความสนใจมากที่สุดในเวลานี้นะครับตามรายงานของไซมอนโจนส์เนี่ยเขาระบุมานะครับว่าสโมสรในลีกซาอุดิโปรลีก นั้นได้ทำการเฝ้าติดตามดูทั้งหลุยส์ดีอาซและก็โจโกเมสมาโดยตลอดในฤดูกาลที่ผ่านมา และพวกเขาเนี่ยประทับใจในฟอร์มของทั้งสองคนมากๆด้วยและเตรียมที่จะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวมายังลีกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เลยนะครับทั้งนี้เนี่ยไซมอนโจนนะครับก็ยังบอกไปอีกนะครับว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่ทั้งหลุยส์ดีอาซแล้วก็โจโกเมสสองคนนี้เนี่ยอาจจะเปิดรับการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วย นะ ถามเอาเอาตรงๆนะถ้าถามว่าทีมเนี่ยอยากจะขายไหม อ่าถ้าผมมองว่าในตัวโจโกเมสอ่ะไม่แน่ ทีมทีมอาจจะ เจ็ดสิบ สามสิบ ขายเนี่ยเจ็ดสิบ สามสิบเนี่ยอ่าโอเคถ้าราคามันไม่ได้ก็อาจจะเก็บไว้ส่วนลุยส์ดีอาร์สเนี่ยผมว่าทีมเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ ถ้ายังไม่ได้หน้าตัวใหม่คงยังไม่ขายแต่ผมเชื่อว่าถ้า อ่าเป็นไปอย่างที่ไซมอนโจนเขาวิเคราะห์หรือเขียนข่าวขึ้นมานะครับ เงินสำหรับค่าตัวของสองคนนี้ ซาอุดิโปลีกเขาทุ่มมหาศาลแน่ๆนะครับแต่จะไปจบกันที่เท่าไหร่อันนี้ตอบไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวต้องมาชั่งน้ำหนักเอาส่วนโจโกเมสเนี่ยเขาเหมือนพล่ำๆมานะว่าก็อยากจะย้ายแต่ว่าถ้าการย้ายไปที่ซาอุดิโปลีกก็ ถ้าพูดกันตรงๆคืออนาคตทีมชาติมันก็แทบจะดับถ้าคุณไม่เด่นจริงนะครับไม่มีใครไปดูฟอร์มคุณถึงนู่นแน่ๆนะฮะส่วนลุยดิอาสเองก็เหมือนกัน นะครับแต่ว่าลุยดิอาสเนี่ย เขาโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็น เอ่อเขาบอกว่าต้องพูดว่าเป็นตัวเด่นของทางทีมชาติโคลัมเบียเนาะเออคือไปเล่นลีกไหนอ่ะยังไงก็โดนดึงกลับมาติดทีมชาติได้อยู่แล้วส่วนโจโกเมสเนี่ยถ้าย้ายไปก็ต้องมา <coughs> ชั่งน้ำหนักกับตัวเองว่ายังอยากเล่นฟุตบอลทีมชาติอยู่ไหมนะครับมันมีหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้สนอะไรเรื่องทีมชาติเพื่อที่ไปเอาตังค์ก็มีเยอะแยะเราเห็นกันมาเยอะอยู่แล้วถูกไหมเอาเนี้ยคราวเนี้ยโจโกเมสต้องชั่งน้ำหนักแล้วนะครับส่วนทางหลุยส์ดิอาซเนี่ยผมว่าถ้าเขาอยากไปขุดทองจริงๆนะครับ กับช่วงเวลาเนี้ยนะครับมันก็อยู่ที่ตัวเขาเลือกเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะ กับหลุยส์ดิอาซไม่น่าจะมีผลกระทบมากเรื่องการติดทีมชาติแต่โจโกเมสเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับและส่วนเงินเนี่ยผมว่ามันเยอะ ทำให้พีทีลิเวอร์พูลต้องพิจารณาแน่ๆแหละถ้าเขายื่นมาจริงตามข่าวที่บอกมานะครับอ้าวไซมอนโจนยังไม่จบนะครับเขายังออกมาพูดอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเกี่ยวกับกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับในเนื้อข่าวมันบอกมาอย่างนี้นะครับว่าแม้ว่าจาเรลคอนซ่าเนี่ยจะทำผลงานได้ค่อนข้างดี ในเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่เป้าหมายสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังไม่คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องการปรับปรุงผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังในช่วงซัมเมอร์นี้ เกมรับคือสิ่งที่เห็นอ่ะสิ่งขออภัยเกมรับคือสิ่งที่ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยต้องทำการแก้ไขมากที่สุดแล้ว ในทีมของพวกเขา และแน่นอนว่าการมองหาเซนเตอร์แบ็กโดยเฉพาะเท้าซ้ายนั้นได้เริ่มขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีตัวเลือกและรายชื่อของนักเตะ ในตำแหน่งกองหลังเท้าซ้ายนะครับวางอยู่บนโต๊ะของพวกเขาแล้วและรอแค่ข้อสรุปในการประชุมครั้งสุดท้ายที่อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่เห็นชอบด้วยนะฮะ คือเอาตรงๆมันต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ นะมันต้องซื้ออยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเสียเชอร์มาติดไปใช่ไหมสเตฟานเดนเบิร์ก ที่ผมเคยทำคลิปข่าวไปเนี่ย ผมว่าน่าจะเสร็จไมล์นะครับผมว่าไมล์น่าจะซื้อนะถามว่าจะดึงกลับมาไหมคงไม่ดึงส่วนนาธานียลฟิลิปหรือแนทฟิลิปนะครับโอเคได้กลับมา pre-season แน่ๆนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่กองหลังที่ถนัดเท้าซ้าย ถูกไหมเออนะครับก็อาจจะถูกปล่อยออกไปเช่นเดียวกันนะครับจาเรลคอนซ่า ถามว่ามีอนาคตที่ดีไหมดีแต่ประเด็นคือเขาก็ไม่ได้ถนัดเท้าซ้าย นั่นแหละครับ อ่าดูแล้วอาร์เนอร์สล็อตยังไง ผมว่านะในส่วนตัวผมผมมองว่าอาร์เนอร์สล็อตโอเคยังให้ฟันไดเป็นหลักแน่ๆแล้ว กองหลังเบอร์สองเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นใครได้นอกจากอิบราฮิมาโกนาเต้เนาะถ้าเขาไม่มีปัญหาการบาดเจ็บ นะครับผมว่าอาร์เนอร์สล็อตไม่อยากไม่ได้อยากจะเปลี่ยนทีมเยอะแล้วถามว่าอ้าวคอนซ่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ผมยอมรับว่าน้องมันเล่นได้แต่ประเด็นคือกองหลังเราตอนเนี้ย ดูแล้วนะครับเราจะใช้จริงๆเนี่ยแค่สามเท่านั้นแนทฟิลิปเออแนทฟิลิปเอยเซฟฟันเดนเบิร์กเอยสองคนนี้ดูแล้วอาจจะถูกขายออกไป นะครับอาร์เนอร์สล็อตคงไม่ได้เก็บไว้ละนะครับเพราะว่าเขาคงเขาคงไม่ได้เห็น ฟอร์มอ่ะเนาะเออคงไม่ได้ติดตามอะไรมากแต่ว่าโอเคมันจะมีการมานั่งพิสูจน์กันใหม่นะในช่วงปลายซีอ่ะขออภัยช่วง pre-season นะครับทุกคนเนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองนะครับจะได้ลองอมาทดสอบเรียกได้ว่าทดสอบฝีเท้าเลยล่ะกับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ นะครับเขา ก็ต้องดึงผลงานตัวเองให้ออกมาได้ให้มากที่สุดอะนะจะได้ไม่ต้องถูกขายออกไปนะครับแล้วเพื่ออนาคตที่ดีกับลิเวอร์พูลต่อไปผมว่านักเตะหลายๆคนผมว่าก็ไม่มีใครอยากย้ายออกหรอกถ้า ถ้าตัวเขาเองไม่ได้ต้องการที่จะเล่นในตำแหน่งตัวจริงตลอดนะเออผมว่าไม่ค่อยมีใครที่อยากจะย้ายออกหรอกเขาก็อยากอยู่ลิเวอร์พูลนั่นแหละครับ เออแต่ก็เรามารอดูนะว่าเซนเตอร์ที่ว่ากันว่าวางอยู่บนโต๊ะอาร์เนอร์สล็อตแล้วเนี่ย มันจะเป็นใครแล้วจะชื่ออะไรนะครับซึ่ง ในหลายๆคลิปหรือว่าผมว่าในหลายๆช่อง YouTube เขาก็เล่นกันมาเยอะแล้วล่ะผมว่าหลายๆท่านน่าจะจำได้แต่ว่าอย่างที่บอกถามว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรยังไงมันต้องรออาร์เนอร์สล็อตมาเลือกกันอีกทีนะครับแล้วอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยต้องมองแล้วว่า อ่ะถ้ามีอยู่ใช้ได้ก็ใช้แต่ถ้าไม่โอเคก็ต้องซื้อนะครับไปกันต่อเลยครับกับข่าวซื้อขายยังไม่จบนะครับอันนี้ลองไปชั่งน้ำหนักเอานะครับเพราะว่านักเตะคนนี้เนี่ยถ้าพูดชื่อมาแล้ว เราถ้ามองกันตรงๆก็อาจจะเป็นเรื่องยากแต่ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับนั่นก็คือบรูโน่ กิมาไลส์นั่นเองนะครับ มันมีข่าวมาว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้มีความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไลส์นะครับกองกลางของทางนิวคาสเซิล และก็ดูเหมือนว่าความสนใจของทั้งสองทั้งสองสโมสรนั้นมีตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยนะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจยื่นข้อเสนอซื้อมอยเซ่ไกเซโดนะถ้าตอนนั้นเรายังจำกันได้นะครับแต่เขาเนี่ยต้องการย้ายไปเชลซีทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดโอกาสในการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวรับในช่วงเวลานั้นมานะครับอย่างไรก็ตามความสนใจของลิเวอร์พูลยังคงอยู่จนถึงตอนนี้นะครับโดยเงื่อนไขการปล่อยตัวของกิมาไลส์เนี่ยมีผลจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ง่ายๆก็คือค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับและถ้าหากว่ามันเกินกำหนดไปนะครับทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะสามารถตั้งราคาขายได้ตามที่พวกเขาต้องการเลยทีเดียว นะก็อย่างที่บอกครับลองไปชั่งน้ำหนักเอาชั่งใจเอาถามว่าตอนนี้ค่าฉีกสัญญามันอยู่ นะเอาเอาไปเป็นแบบข้อๆเลยนะ บางคนมองว่าเอ้ยลิเวอร์พูลไม่ทุ่มหรอกร้อยล้าน ปีแล้วยังทุ่มไกเซโดเลยครับร้อยล้าน แล้วตอนนี้ นะครับที่เคยบอกไปนะครับว่า วาตารุเอนโด เป็นกองกลางตัวรับตัวเดียวเท่านั้นที่เราเหลือใช้อยู่ถูกไหม อ่าบางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวพี่แล้วไบเซติดอ่ะเอ้ยไอพอดแล้วไบเซติดอ่ะเข้าใจครับว่าไบเซติดก็เล่นกลางรับแต่ประเด็นน้องมันเพิ่งหายเจ็บ มันยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าน้องมันเนี่ย จะกลับมาเล่นในฟอร์มเดิมหรือเปล่า และเอาจริงๆเนี่ยไบเซติดเนี่ยไม่ได้รับจ๋านะ อ่าเขาพอเล่นได้นะครับอารมณ์เหมือนซาบี้อลองโซ อารมณ์ประมาณนั้นรับได้นะครับเปลี่ยนเกม โฮบอลได้นะครับแต่ไม่ได้รับจ๋าเหมือนเอนโด นะบูโรบูโน่กิมาไลเนี่ยก็ตัวรับเลยนะครับแต่ถ้าเราย้อนไปเรื่องข่าวแรกที่ผมพูดถึงคอนเนอร์แบรดลีย์ถ้าใครยังจำมันได้นะครับที่ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเอาเทรนด์ขึ้นมาเล่นกลางอ่ะอันนี้แหละ ก็ต้องมาดูว่าจะซื้อหรือเปล่าแต่ถามว่าต้องมีตัว support เอนโดไว้ก่อนเลยหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้กลางรับเรามีแค่ตัวเดียว ที่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วโอเคที่สุดในตอนนี้นะครับถ้าซื้อถ้าซื้อ บูโน่กิมาไลก็ทุ่มได้นะครับถ้าถามว่าร้อยล้านมันแพงไหมมันแพงอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะนิวคาสเซิลเขาไม่ได้เป็นทีมที่ต้องมานั่งเดือดร้อนเงินคือเจ้าของทีมเขารวยมากครับแต่แค่ว่า เขาจะรั้งนักเตะได้หรือเปล่าอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าผลงานทีมยังเป็นแบบนี้นะคือรวยก็จริงแต่สุดท้ายผลงานทีมถ้ามันยังอยู่กลางตารางและไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆนักเตะที่เขามีผลงานที่ดีเขาก็อาจจะลองย้ายออกก็ได้ซึ่งเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง อยู่กับทีมรวยอย่างเดียวถูกไหมเขาก็ไปหาผลงานที่ดีเขาก็ไปหาอะไรที่มันดีกว่าอนาคตที่มันดีกว่า นะครับไม่ต้องห่วงครับถ้าซื้อผมว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้สบายอยู่แล้วคิดแค่นี้ว่าไกเซโดเรายังซื้อเลย เรายังยื่นซื้อเลยแต่แค่นักเตะอยากไปเชลซีแค่นั้นเองซึ่งแน่นอนครับลิเวอร์พูลมีเงิน แต่เขาจะใช้ในในเรื่องที่มันจำเป็นเท่านั้นอันนี้อย่างที่ผมบอกว่าลองไปวิเคราะห์กันเอาว่า บูโน่กิมาไลกับราคาร้อยล้านเนี่ยเราจำเป็นขนาดไหนนะครับแต่ผมถามถามผมมา <laughs> เอาถามผมตรงๆเลยนะ ไม่ซื้อหรอก <laughs> ไม่ซื้อหรอกนะครับอาจจะไปดูตัวอื่นแทนนะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงไป นะเออแต่ก็อย่างที่บอกครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะก็รอดูแล้วกันนะครับ เอามาต่อเลยนะครับก็ ก่อนข่าวบูโน่กิมาไลเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วไปเปรยไปแล้วว่าปีซีซั่นนี้นะครับนักเตะ ดาวรุ่งทุกคนนะครับ จะได้กลับมาโชว์ฝีเท้าตัวเองต่อหน้าอาร์เนอร์สล็อตนะครับมันก็เลยมีข่าวนี้ขึ้นมานะครับว่าปีซีซั่นนี้นะจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับดาวรุ่งหลายๆคนในทีมลิเวอร์พูลเนื่องจากว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะทำการประเมินผู้เล่นต่างๆในทีม โดยเฉพาะกับผู้เล่นดาวรุ่งที่เขาคาดหมายเอาไว้เป็นอย่างมาก ฟาบิโอ คาร์บันโยนะครับในรูปเลยจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการคาดหมายว่าเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งแบบเต็มๆในช่วงปีซีซั่นซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ไม่สามารถมีส่วนร่วมในทีมได้เลยภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ และหากว่าครั้งนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้แก่ อาร์เนอร์สล็อตได้นะครับก็มีโอกาสที่จะต้องย้ายออกไปทั้งในรูปแบบการยืมตัวกับขายขาดนะครับอาร์เนอร์สล็อตมีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะชั่งน้ำหนักและประเมินตัวเลือกของเขาในตำแหน่งแบ็กซ้ายใหม่อีก ครึ่งอ่าในอีกครั้งหนึ่งขออภัยในช่วงปรีซีซั่นโดยทั้งโอเวนเบคและลุคแชมเบอร์เนี่ยเตรียมที่จะเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในปรีซีซั่นด้วยขณะที่คาวินแรมซี่นะครับแบ็คขวาดาวรุ่งอีกคนกำลังมองหาการสร้างความประทับใจในช่วงปรีซีซั่นนี้เช่นเดียวกันแต่กองหลังรายนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสถูกปล่อยตัวไปอีกครั้งหนึ่งนะครับถูกปล่อยยืมนะและถึงเวลาแล้วนะครับที่นาธาเนียลฟิลิปจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแบบถาวรเขากำลังสำรวจตรวจสอบ อ่าตัวเลือกทีมที่เหมาะสมมากที่สุดอยู่ในขณะนี้เป็นไง ตามที่แอนดี้โจนนะครับจาก The Atlantic เขา วิเคราะห์ออกมาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหมเอาช่วงท้ายข่าวนะที่ว่านาธาเนียลฟิลิปน่าจะถูกขายออกซึ่งมันก็จริงใช่ไหมครับ คาวินแรมซี่แทบจะไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยก็อาจจะถูกปล่อยยืมไปอีกนะครับโอเวนเบคลุคแชมเบอร์นะครับได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองไออ่าและคนในรูปนั่นก็คือฟาบิโอคาร์บันโยนะครับก็ได้กลับมาพิสูจน์ตัวเองเช่นเดียวกันนะครับถูกปล่อยยืมไปบ่อยมากเลยนะสำหรับคาร์บันโยนะครับคราวนี้เนี่ยนะต้องมาดูละว่าในช่วงปรีซีซั่นนี้นะครับจะ ขุนฟอร์มตัวเองหรือขุดฟอร์มตัวเองมาได้ดีขนาดไหนนะครับยังไงนายใหม่เขาก็รอใช้งานอยู่ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเป็นคนชอบปั้นเด็ก นะเป็นคนชอบปั้นเด็กมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเขาเนี่ยจะปั้นได้ดีเท่าคล็อปไหมนะแล้วจะดึงศักยภาพนักเตะพวกเนี้ยที่ผมพูดชื่อออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับดึงออกมาได้ดีขนาดไหนและจะเป็นดาวเด่น ประดับ ที่ลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหรือเปล่านะไปเอาใจช่วยน้องๆมันด้วยนะครับก็ไม่อยากให้ใครเนาะพูดตรงๆคือก็ไม่อยากให้ใครย้ายทีมออกไปนะครับอยากให้ทุกคนได้พิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็สร้างผลงานที่ดีนะครับพอทุกคนมีผลงานที่ดีอ่ะพูดพูดผมพูดตรงๆเลยนะผมรู้สึกภูมิใจทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้มีส่วนไปปั้นเด็กพวกนี้นะแต่ผมรู้สึกแบบภูมิใจว่าแบบเออเว้ย แม่งทีมเราแม่งปั้นเด็กเยาวชนขึ้นมาได้คือมันรู้สึกดีอ่ะนะครับไม่ต้องมานั่งซื้อไม่ต้องมานั่งแย่งอะไรกับใครเขาอ่ะถูกป่ะทีมมันก็ประหยัดเงินไปด้วยเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเนี้ยปั้นคอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นมาคราวนี้เราสบายแล้วถูกไหมอ่ะแต่โอเค อ่าเทรนต์จะถูกดันไปเล่น อ่าในมิดฟิลด์ก็มามันมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่พอเห็นเนี่ยอย่างจาเรลคอนซ่าอย่างงี้ใช่ไหมผมมองแล้วเออมันก็โอเคนะเออถือถือว่าคล็อปเนี่ยเอาตรงๆนะครับ ทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไร สร้างรากฐานทีมไว้ดี เหมือนกับที่คนนี้ออกมาพูดนะครับ เป็นไงเชื่อมโยงดีจริงๆ เอริกเทนฮากนะครับเขาออกมาบอกนะครับว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยจะเจองานง่ายกว่าตอนที่ตัวเขาเนี่ยมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอีกนะครับ เอริกเทนฮากเขาพูดไว้อย่างนี้นะครับเขาบอกว่าผมคิดว่านี่คือตัวเลือกที่ดีของทั้งสองฝ่าย เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับ วงการโค้ชชาวดัตช์อาร์เนอร์สล็อตเหมาะกับลิเวอร์พูลด้วยปรัชญาการทำทีมของเขา นะครับ และเขาก็ยังกล่าวต่อนะครับ มันยังเชื่อมโยงกับเยอร์เกนคล็อปและ เปปินลินเดอร์ด้วย พวกเขาได้ทิ้งรากฐานอันแข็งแกร่งไว้ เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าผมตอนที่ย้ายจากเนเธอร์แลนด์มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแง่ของโครงสร้างสโมสรและความสมดุลในทีมนี่เป็นไงครับ ก็ ถ้าเรามองกันแบบ คือเราเห็นอยู่แล้วเนาะเราไม่ต้องมองแบบไหนหรอก เราเป็นกองเชียร์เรารู้อยู่แล้วว่า <laughs> นักเตะคนไหนที่ เจอร์เก้นคล็อปเขาวางรากฐานไว้นะครับรากฐานตอนนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ แล้ว เหล่าบอร์ดบริหารเนาะเขาก็ไปเลือกแล้วว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเหมาะสมจริงๆกับรากฐานที่คล็อปทำไว้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็คือการที่จะมาจูนติดกันนะครับ การที่จะมาจูนเข้าหากันว่า ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะไปในรูปแบบลักษณะไหน คือไม่ต้องไปหยิบไปหยิบไปจับอะไรเยอะแยะมากมาย คุณแค่ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเทนฮากพูดเลยนะครับ เพราะว่ารากฐานมันดีอยู่แล้ว คือรากแก้วมันดีอยู่แล้ว นะครับ ทุกอย่างมันก็จะออกออกมาดีเอง ถ้าคุณรดน้ำพรวนดินมันบ่อยๆ และทำมันให้ดี แค่นั้นนะครับ ผมว่าลิเวอร์พูลก็ยังจะติดลมบนอยู่แบบนี้แหละ เออ เดี๋ยวเรามารอดูเนาะฝีมือของอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นยังไงนะครับ เอาข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ ไปกดกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน คลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีก ก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับ กับช่อง Pot Walk Alone วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ